เอ้ยไม่โชว์ว่ะ
Axe makes it too easy. Day to fight. It is not
หมูไปบน
ใครมานะ
หมูกับไอเนเจอร์ไอเขียวๆอ่ะ
โคอะ
เออ หมูล็อกมึงแน่เลย
ใช่
งั้นมึงก็น่าจะลาก่อนแล้วล่ะ
<coughs> เฮ้ยเหี้ยสลักยังดุไอ้สัตว์
Fists forward! Fight if you can! Enemies need killing!
อุ้ยสลัก โอ้ยเหี้ยเย็ดแม่โดนโอเกอร์จุกไอ้สัตว์ เย็ดเป็ด
ได้อยู่ได้อยู่
ได้เหรอ
ได้ดิตามให้เจอเฮ้ยเชี่ยจับไม่ได้ กูดาวหนึ่งวิเพื่อนได้เฮียนี้แทนโอ้ยโอ้ย
คุ้มนะนี่คุ้มนะนี่ถ้างี้คุ้มนะนี่
คุ้มคุ้มคุ้ม คุ้มเลย ไม่เป็นไรโอ๊กปล่อยแม่งไป
อุ้ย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 เน่งเน่งกูต้องถอยเดี๋ยวโดนสับ โอ้โหแอคก็มันคอดีเกิน เอมเบอร์มันจับเปิดดีกว่าว่ะ
อ่า
ไอ้เหี้ย
You get nothing. Good day, sir.
อยู่ในป่าไม่ไปไหนกันด้วย เห็นแม่แล้วดูแม่งเทรนซีซีกันดิ โอ้ยเหี้ย
Down into the deep.
โอ้โหโอ้โหคอดีคอดีแต่ไม่มีอะไรแล้วเออ
มีแต่มานานไปหน่อยไอ้สัตว์กว่าจะมาไอ้เหี้ย
ค่อยๆค่อยๆค่อยๆไข โอ้เป็นยังไงโอ้เก็บเรียบ โอ้โห
เฮ้ย อันนี้ไม่ไหววะมันเบิร์นมานานไอ้เหี้ย
Tower is under attack.
Step. Rest is for the dead.
โอ้โลยเฮีย
Axe is no escaping axe.
เออมึงไม่ได้เล่นแอคนานแล้วเหมือนกันนะ
ใช่
เชื่อ อยู่ไกลนะไม่ได้ไปด้วยนะเพื่อน กูดันล่างฮะ
เอ้าเฮียธนูผ่านหน้า โอ้ย อ๋อโดนสับ จะออกแล้ว
บวกทีจัด
มาแล้ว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  ไม่ไปไม่ทันไปทันไหมไปทันไหมไปทันไหม ไม่ทัน เอาทัน
สวยทันอยู่
ไอ้เฮียนี่ก็ทัน โอ้ โอ้ โอ้โอ้ ไอ้เฮียเฮ้ยไม่ตาย โอ้โห อ๋อเฮียในโคแม่งอย่างอึดครับ ตลาจะตายแล้วเฮีย ก็คือ ในโคแม่งไม่ตายสัส ไอเทมกูยังเทียร์หนึ่งเลย แม่โอ้ยเฮียหมู อะไรวะน่ะ ทำอะไรอะ เอาเอ็มโดนเอ็มโดน เอ้าอะไรวะ โอ้โหตายในโคเฮีย หูจับอย่างงาม เฮียโอ้โหจับกลางอันติไม่เด่นไอ้สัตว์ โหดร้ายจัด โอ้ ทำไมตายกันหมดเลยวะ
Charges.
ไหนแล้ววะไปไหนแล้ววะ สวย กูไม่มีสับเมื่อกี้กูดาว
นู่นนู่นนู่น ข้างบนข้างบน
ไอ้เหี้ยข้างหลังโดน สัตว์เอ้ย ลูน
Enemies need.
เอ้า โดดไปข้างล่างเฉย เอ้า เหี้ยอะไรเนี่ยการ double damage กูไม่ไหวแล้วเหี้ย
อืม เดี๋ยวว่าไป ผมเว็บ ข้างล่าง
ทางเนี้ยนี่ไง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 
นี่ไง
โหเย็ดแม่มึงโดดแบบ อุ้ยเหี้ยไม่ทัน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  อีเหี้ยเอ้ยโดนตีตันก่อนไอ้สัตว์แม่งลงมาตีติดตันเลยทีแรก
อืมเอาป้อมกลางมาแต่อย่าเข้าพร้อมกันหมดอะ
เหี้ยล็อกหมดล็อกหมดล็อก
ลากมาลากมา
เนี่ย คออีกทีครับผม ในโคในโคในโคไล่กูอยู่ ตาย เหี้ย ซ่าตาย กูบายแบ็กมา
ไอสัตว์มาน้ำหมดไอ้เหี้ย ตุย
บิงบิงบิงกูดาวบิงกูดาวแต่ยังมีนี่อยู่
เอาเลย
รออยู่
สวยพอสวยเลยนะอือหือ
โอ้โหเย็ดแม่หมู
เฮ้ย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 
เหี้ยได้แบ็คสัตว์เอ้ย เหี้ยในโคแม่งอย่างหนาไอ้สัตว์
ไอ้เชี่ยหมูมันวินวอล์กชน เออน่ะโอ้โหฮาร์ดแล้ว
เย็ดแม่หลุดอย่างเร็ว หลุดอย่างเร็วหลุดเร็วเหรอโอ้โหไม่มีดัด
เฮ้ยวินวอล์กบ้านก่อนบ้านก่อนอุ้ย
เฮ้ยเหี้ย
บ้านก่อนบ้านก่อนบ้านก่อน มันซื้อเกิดมันซื้อเกิด
สลักไม่ตีสลักไม่ตีถอย
เออถอยถอยถอยอ่ะ
จริง เออพุ่งรัวๆวางแน่นหมดไอ้เหี้ย
พุ่งเดฟไปหมดแล้วอ่ะ ก็ถือว่าเดฟสำเร็จ
กันได้อยู่ ไปช่วยมันไปช่วยมันช่วยมันไวๆไวๆ
มาอยู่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 
จะคุกคล้ายๆมันกันถอยได้ปะเออให้ไปเรื่อยๆกูคอเราวิ่งเร็วไง
เฮ้ยเฮียโอ้โหกูกลับมาเกือบ
เข้าแล้วออกได้
เอาแล้วสลักไอ้
สลากเนี่ย อะไรวะ
แล้วสลักอะไรวะ
กูทำไปทำไมวะเมื่อกี้ไอ้เหี้ย
กูเล่น เออ คือกูไปเสี่ยงตายกัน
กูทำไปเพื่ออะไร
แล้วมึงทำยังทำไปทำไม ของมันแบบฟูแล้วอะตอนนั้น เฮ้ยกูโดนเพื่อน
ตบได้ไหมกลับได้ไหม กูเนี่ยโดนละ
กลับแล้ว ยังไม่โดนเพื่อน เออโดนละ แม่ ว่าจะได้ ถ้าได้ถ้าปิดได้ก็ work
ได้หมู รอเข้าอีกรอบ
AM ก่อนได้ไหมกูว่า
ไม่รู้ตัวไหนก็ได้จังหวะนี้
AM ก่อนดีกว่า
กูคอละ คออยู่เฮ้ยคอไม่ติดคอไม่ติดคอติดแล้วคอติดแล้วโอเค เดวินวอล์กออก โอ้ยเฮียไนโค แม่ รักหนีเฉย โอ้ยเอลซ่า
AM ตายไล่เลย
ใช่ ไนโคโดนคอไนโคโดนคอไนโคโดนคอ
ไอ้เหี้ย
ยืนสู้ไอ้เหี้ยนี่ไม่ไหวว่ะ
มันซื้อเกิดมันซื้อเกิดมันซื้อเกิด
กู buyback ได้ buyback ได้
โอเคโอเคกูรอให้นี่ ให้มันหนีก่อน ไอ้เหี้ยนี่อีกแล้วเหรอ อือหื อไอ้เย็ดแม่นี่
Again and again ไอ้เหี้ย เฮ้ยถ้ามันเก็บเออร์ซ่าได้แจ๋วเลยนั่นน่ะอุ้ยเหี้ย อุ้ยอุ้ยเอาแล้ว ภาพมา ภาพมาครับภาพมา เหี้ยเหี้ยนั่นหนีสุดชีวิตเลยสัตว์เออจับมันดีอ่ะเออ หนียังไงหนียังไงมาตายกันอย่างนี้โอ้โห
แกเป็นใครฉันคือเอมเบอร์ไอ้สัส
ไอสัตว์ เอ็นเลยเฮีย ถ้าอย่างนี้
กล้าบลำกล้าก็มาไอ้สัส
เฮ้ยหมุนล็อกหมุนล็อกไปแบ็ค ตีบ้านตีบ้านตีบ้าน
เออบ้านดีกว่า
ไอ้สัตว์จบ โอ้ยกำไรหนึ่งเกมเฮ้ยเล่นอย่างเดือด โอ้
แม่งโอ้โหสุดยอดเลยว่ะ
เฮ้ยเฮ้ยแทงยิ่งกับกูไอ้เหี้ย กูเข้าไป เหมือนกูเป็นมิดอะเหมือนกูเป็นมิดอะเข้าไปคอแล้วเดินออกคอเดินออกอะแต่มึงคือยืนเป็น offlane เลยเหี้ย